สนุกเลยครับ เบิ่งทางสิไป คือไกลแท้น้ อย่างไปวัดคลองมอญเลยนี่ครับผม พู้นอยู่ไกลๆ พุ้น เขาขี่รถ ข่อยย่างผู้เดียว ของแท้ รถเริ่มจะติดแล้ว นู่นยาวไปถึงนู่น ดูซิเขาแจกอะไรกัน เขาแจกขนมจีนครับ มีขนมจีนแจก มีขนมอันนู้นก็เป็นน้ำ อันนี้อยู่ข้างนอกนะครับ ไม่ได้อยู่ข้างในวัด นู่นวัดอยู่ตรงนู้น ตรงนี้เป็นข้าวสารนะครับ อันนี้เขาแจกข้าวสารแต่ยังไม่ถึงวัด แต่ข้างในวัดอยู่ตรงนู้นนะครับ แต่ข้างนอกเขาก็มีทำโรงทาน นี่อันนี้แจกข้าวสาร ตอนนี้ผมก็มาถึงบริเวณวัดแล้วเรียบร้อยครับผม รถก็จะติด คนก็จะเยอะหน่อย เนี่ยคนเยอะมาก ดูสาว ดูสาว เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างใน เข้าไปดูข้างในกัน นู่นรถติดยาวมาจากนู่น สนุกเลยครับ คนเยอะมากครับผม โรงทานก็เยอะ ทั้งคนทั้งรถ นู่น ดูเขาต่อแถวกันยาว โรงทานเยอะมากครับผม ชมบรรยากาศ คนเยอะมาก โรงทานก็เยอะครับโรงทานเยอะเหมือนทุกปี น่าอร่อย <laughs> นี้เขาแจกอะไรคนเยอะมาก
ที่เดี๋ยวท่านก็จะมีการอธิบายอนุพัฒนา วันเกิดที่ คงแค่เป็น
นี่ก๋วยเตี๋ยว
ที่ไปสาธุนะครับเป็นว่าพระไตร1,000 บาทตอนนี้ก็25นะ25ไตรท่านใดจะมาเป็นเจ้าภาพตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่ไตรเนาะเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าไตรท่านใดจะเป็นเจ้าภาพพระไตรนะไตรละ 1,000 บาทก็เรียนเชิญตรงนี้
งานนี้หมึกย่างลูกชิ้นปลาหมึก
ทางวัดมีวัตถุมงคลมอบให้ท่านได้น้อมถวายพระคุณเจ้าจะกู้พระไตรในรอบโบสถ์
เดี๋ยวไปดูบนศาลากัน
ก็พูดตรงนี้ตัวก่อนหรือท่านใดมีประสงค์ที่จะถวายเลยก็รับวัตถุมงคลได้เลย ขอขอบคุณครับโรงทานชื่ออะไรครับ เอาเขียนให้หน่อยครับ เอามาให้คณะกรรมการได้ทานนะครับเป็นขนมชิฟฟ่อนนะครับผลิตจากกรุงเทพนะครับเนี่ยส่วนผสมตาลขนมปังนี่มาจากเชียงใหม่ส่วนน้ำตาลนี่มาจากต้นเพชรบูรณ์ สาธุการคณะของคุณพี่ ก็มีน้ำใจเนาะเอามาฝากคณะกรรมการเพราะว่ากรรมการคงไม่ได้ไปเข้าแถวนะครับเนาะขอบพระคุณนี้ก็มาฝากที่โฆษกผู้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก็เรียนเชิญได้
โรงทานเยอะมาก
เดี๋ยวเชิญครับสำหรับพระไตรตรงนี้กับพี่เขียนชื่อนามสกุลไตรละ
เดี๋ยวเราไปขึ้นบนศาลากัน
1,000 บาทโอนสแกนได้ ขออนุโมทนาสาธุคุณครับให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองท่านผู้ใจดี คนพี่ผู้ใจบุญด้วยนะครับมาโน้นสาธุจาก ได้มาร่วมบุญได้มาสร้างกุศลกับทางวัดก็ต้องขออนุโมทนา สาธุนะสาธุคุณแม่นะคุณแม่ อยู่ตรงไหนนะ ขนมด้วย ของโต๊ะด้วยนะคุณโต๊ะนะ อนุโมทนาสาธุ ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แม่เจ้าของพี่โต๊ะนะครับออกลง
เราจะมาเอาทอดมัน นู่นทอดมันอยู่ตรงนู้น แล้ว นี่
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยว1,000 1,000ครับ 1,000 1,000ไม่พอไม่พอนะครับชีวิตนะครับเงินทองมีเท่าไหร่นะครับไม่มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดแต่บุญกุศลไม่มีวันหมดนะครับท่านสะสม
ท่านว่าที่เรือตรีนะครับ เอากุญแจเก็บไว้ก่อน ท่านว่าที่ เรือตรีดร.ปีชาเชิญครับ และก็นะครับนะเรียนเชิญครับ ส่วนนะครับนะสาธุชนทุกท่านที่มีผู้ เจ้าหน้าที่วัดครับขอสัพพโทนสักอันหนึ่งครับเนาะ สัพพโทนนะครับ ใกล้จะรวยพันล้านแล้วอีกหน่อยนึงขอดังๆหน่อย
เดี๋ยวเราจะไปชมขบวนแห่กัน
โอ้
ครับ กำลังลงมาจากศาลาดู
สนั่นหวั่นไหว ตาสาธุใช่ ยังเบาไปอยู่ดังๆหน่อยใช่ แรงอีกนิดได้ไหม ใช่ รวยหรือไม่รวย สาธุ
แดดจัด
พี่จัน แถวหน้าเลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวไปถ่ายรูปเลยที่ต้องไม่เคยมา อะไร ก็ถอดเสื้อสีชมพูออกทำไม โน่นเขาตั้ง ไงเดินกลับ
ไม่เอา